สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดินทางมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับมาติดตั้ง p-save นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับสามารถประหยัดน้ำมันได้ 10ถึง 35%นะครับลดควันดำในเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยได้ 50ถึง80%นะครับนี่นะครับ อันนี้เป็น Vios นะครับ 2014 นะครับใส่ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ตัวแรกตรงที่จะใส่ตรงนี้ตรงลิ้น ID เนี่ยนะครับ ผมจะใส่รหัสยาริสนะครับยาริส เนี่ยครับตอกคำว่ายาริสอยู่นะครับ ง่ายๆนะครับ เพียงเรานะครับ บีบตัวนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปเลยนะครับเนี่ยนะครับ รหัสยาริสนะ เรียบร้อยครับ ตัวที่2นะครับเป็นรหัส TT นะครับใส่ตรงบริเวณกรองอากาศตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ผมถอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับดันลงไปเลย มันจะมีบ่าอยู่นะครับ มันจะมีบ่าอยู่ หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็สวมอุปกรณ์ตามเดิมนะครับเนี่ยนะครับ ถอดมายังไงใส่อย่างนั้นนะครับ นี่ครับเราก็สวมเข้าตามเดิมนะครับ หลังจากที่เราสวมเรียบร้อยนะครับ เราก็จะสตาร์ทเครื่องนะครับเร่งเครื่องไปที่ 2,000 รอบนะครับ ทิ้งแช่ไว้ประมาณสัก 3 นาที ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับวิธีการติดตั้งใครไปรถรุ่นอื่นนะครับ ที่จะติดตั้งนะครับ ให้ไปดูใน YouTube นะครับ พิมพ์ไปที่เด็กวังพลังบวกนะครับ หรือว่า พิมพ์ไปที่ p-save พิจิตรนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ P-SAVE นะครับ p-save แล้วก็ตามด้วยพิจิตรนะครับ เพียงตัวละ 600 บาทนะครับผมสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0953069903 นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0953069903 นะครับ สวัสดีครับ